กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์นะฮะดูแลผิวของคุณนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
มีสารสกัดหลักๆแค่สามตัวไม่ต้องเยอะเลยนะฮะก็คือวิตซีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยา
อืม
วิตซีลบรอยแดงรอยดำนะฮะ
ครับ
แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยนะฮะเพิ่มความตึงกระชับให้กับผิวให้ผิวเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นไฮยาเนี่ยมันก็คือไฮยาก็คือตัวที่ hyaluronic acid ก็คือตัวที่เป็นสารเติมเต็มที่หมอมันต้องฉีดเข้าใน
อืม
ใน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 หน้าของเราเพื่อ
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ค่ะเพื่อที่จะไปลบรอยร่องลึกๆเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยไม่ต้องฉีดให้เหนื่อยแล้วเขาอยู่ในสามตัวนี้แล้วในในในขวดนี้เรียบร้อยแล้วก็คือยี่สิบสอง
ครับ อืม ครับ
เอช วาย นะฮะเจ้าของเป็นคนใต้อายุหกสิบกว่าแต่หน้ายังอมชมพูอยู่เลยนะฮะ
ครับ อา
ถ้าคุณซื้อในห้างเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุณซื้อในห้างนะคะ
ครับ
จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
และถ้าเกิดคุณซื้อนอกห้างจะได้ครึ่งครึ่งจะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแต่ว่ามันก็จะเหนียวนิดนึงนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่เหนียว
อืม อืม
มันไม่เหนียวและที่สำคัญเนี่ยคุณไม่ต้องทิ้งเครื่องสำอางเซ็ตเก่า
ครับ
คุณใช้ตัวนี้ต่อได้เลยคุณทานะฮะทาไปแล้วก็พอมันแห้งปั๊บเนี่ยแล้วมันไม่เหนียวมันเป็นน้ำเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเพราะมันเป็นน้ำแล้วมันจะซึมเข้าสู่ใต้ผิวของคุณนะ
ครับ อืม
คุณก็ทาตัวที่คุณใช้อย่างเป็นประจำเนี่ยเข้าไปด้วยเช่นเดียวเช่นเดียวกันคนมีรอยดำเยอะๆคนมีรอยแดงเยอะๆคนที่ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนผิวหน้าของคุณให้เป็นคนสุขภาพดีคุณก็ใช้วันละห้าหยดก็พอนะฮะสำหรับ
ครับ
ยี่สิบสอง เอช วาย วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ขาย เจ็ดร้อย ไม่ขาย ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขายเราขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร หรือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับอ่าโปรโมชั่นวันนี้นะฮะ
ฮะ
หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะฮะ
ฮะ
ก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ ที่ at sign ตามด้วย สองสอง เอช วาย นั่นเอง กับทางด้านของ ยี่สิบสอง เอช วาย นะครับ
อ่ะนะคุณผู้ชมนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อไปฮะ
เราไปดูคนนี้ดีกว่าข่าวของคุณตู่นะฮะ
ฮะ
ตู่ภพธรนะครับตู่ภพธรฟาดเปลี่ยนตัวเองให้โปร่งใสดีกว่า
ฮะ
แฟนคลับถูกใจบอกว่าบอกเลยว่ารักตู่นี้ตู่เดียวนะฮะแฟนคลับร่วมกันคอมเมนต์เลยนะฮะเพราะว่าตู่ภพธรฟาดครับดราม่าร้อนแรงไม่หยุดจากสถานการณ์การสอบพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง ดาราคนดังที่มา call out กันปมโควิดวัคซีน
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าเป็นข่าวกันไป
ค่ะ
งานนี้เองเนี่ยคุณตู่ภพธรนะครับออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยการจากที่เปลี่ยนจากการพยายามแก้คนที่คุณคิดว่าเขาเนี่ยให้ข้อมูลที่บิดเบือน
ฮะ
มาเปลี่ยนตัวคุณเองที่สมควรให้ข้อมูลที่โปร่งใสน่าจะดีกว่านะครับเออ
เออเออ
อันนี้พูดถูกไหม
ก็ถูกค่ะ
เออ
เราก็ต้องฟังเสียงของประชาชน
เนี่ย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 โพสต์เนี้ยเลย
ตู่ภพธรเขาดังได้เพราะประชาชนประชาชนศรัทธาตู่เขา
เออ อ๋อ
ตู่ภพธรนะคะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็เอ่อตู่เนี่ยเขาเขาเขาเรียกว่าเป็นนักร้องที่อยู่มานานแล้วแล้วก็ประสบการณ์รู้สึกว่าตู่ภพธรจะเป็นคนที่จบมาจากต่างประเทศนะคะถ้าพี่เต๋าจำไม่ผิดนะคะจำผิดก็ขออภัยด้วย
ครับ ครับ
การแนะแนวทางการให้แนวทางการอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคนที่จะพึงทำได้
อืม
ในรัฐธรรมนูญที่เรามีอยู่นะคะ
ครับ ที่อยู่ในที่เราใช้ได้ร่วมกันเออจะ
ฉบับเดียวกับพี่สนธยาสนธิยานะคะที่พี่เพชรกรุณพลที่เพชรกรุณพลพูดนะคะเพราะฉะนั้นใช้ฉบับเดียวกันนะคะเออ
ครับ ครับ อ่า ครับ ก็ชาวเน็ตเนี่ยก็บอกเลยว่าชาวโซเชียล โอ้โห เห็นแบบนี้ปุ๊บ ถูกอกถูกใจแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ชวนแชร์แบบเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
บอกว่าตู่เดียวที่ต้องการ ตู่เดียวที่ฉันรักก็คือตู่ภพธร
อ้าวเหรอ
ตู่เดียวที่เคารพรักก็คือตู่ภพธรค่ะ
อืมมึงพูดนะกูไม่ได้พูด
อะไรนี่อ่านตามคอมเมนต์
อ๋อเหรอ
เออ ไปดูได้ในไอจีเขา
ค่ะ
เออ
นะคะ
นะ
<laughs> ไม่น่าไปจับดาราเลยพอจับนี่แหละคนมันจะออกมาเป็นผึ้งแตกรังคนยิ่งออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปรากฏการณ์ของคนที่ไม่เคยพูดจะพูดกันแล้ว
อืม ยิ่งเขี่ยมันยิ่งระอุนะ
แล้วคนที่พูดส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งซูเปอร์สตาร์
ครับ
มีทั้งดารามีทั้งอดีตพระเอกแล้วก็คนที่เป็นคนที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบเขาจะเริ่มออกกันมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆอันนี้น่ากลัว
อ่า อ่า ครับ
นะคะ
เอาละงานนี้เองก็ต้องยอมรับนะครับว่า
อืม
เอ่อ ดาราบางคนเนี่ยเขามีแฟนคลับเยอะและถ้าคุณไปทำอะไรที่
ค่ะ
ที่เขาเป็นแฟนคลับอะไปทำ ทำร้ายศิลปินที่เขารักและชื่นชอบ
มันไม่ได้ทำร้ายหรอกคือหมายความว่าไปออกกฎแจ้งจะไปแจ้งสอดแนมอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ดีอะค่ะมันเป็นสิทธิที่ประชาชนต้องพึงพึงที่จะแสดงความคิดเห็นได้
มันเป็นมันอืม เออ
นะคะเหมือนอย่างโอมจะแสดงความคิดเห็น
ว่า
ในเรื่องเพศสภาพก็แสดงได้
เช่น
เพศสภาพไง
เออ
เออ
แบบว่ารูปร่างต่างๆเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เพศสภาพ
อ๋ออ่ะ
เพศสภาพหมายถึงรสนิยมทางเพศอะเพศสภาพ
อ๋อ เช่นโอมเป็นผู้ชาย
โอมเป็นผู้ชายแต่กลางคืนโอมแต่งหญิงแล้วก็เดินอยู่แถวแยกเกษตรอย่างเงี้ยเอ
<laughs> ถ้า เขาเคอร์ฟิวจะมาเดินได้ไงเรา
อ ฮะ
เขาเคอร์ฟิวอยู่
ก็มีหล่อนอยู่คนเดียวเดินไงเพราะหล่อนอยู่ใต้ต้นไม้เขาเขาแขกเกิดเขาก็ไม่เห็นหล่อนไงมันมืด
เออ อ่า อย่างคุณแม่นี่เพศสภาพแบบไหน
เพศไม่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะ
แต่ยืนเยี่ยว
เออ
อืม
แล้วทำไมต้องบอกฮะ
แล้วมีกี
มีกี่
เออ
เก้านิ้วครึ่ง เห็นเมื่อวานบอกในโซเชียลแม่คอมเมนต์
ใครบอกสิบนิ้วแม่วัดใหม่แม่วัดใหม่แม่วัดใหม่วันนั้นไม่ใช่ไม้บรรทัดวัดไม่ใช่
สิบนิ้วเพิ่มมายังไง วัดใหม่แล้วโอ้ ย เออ อันนี้ใช้อะไร
ตลับเมตรอืมกูชิงฆ่าตัวกูก่อนก่อนที่มึงจะฆ่ากู
ตะอุ <laughs> เปิดโอกาสให้ลูกบ้างเถอะ
ค่ะ
อ่านะฮะ เอาจากตู่ภพธร
ค่ะ
เราไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ คุณโบแวนด้าครับ บอกว่าหูจุกอกเลย
ค่ะ
เจอกระแสดราม่าเฉยเลยนะฮะ งานนี้
ค่ะ
เพราะเจอด่าว่าไม่ช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
ไม่ออกมาทำอะไรเลยกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกในใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังเจอคนไดเรกข้อความมาด่าว่านิ่งเฉย ไม่ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในยามวิกฤตโควิดแบบนี้
ค่ะ
โบแวนด้าก็เลยแบบว่าอ่ะนะ เปิดใจซะหน่อยกับเรื่องนี้นะครับก็เลยมีการโพสต์บอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มีมาเรื่อยๆเลยกับคนที่พูดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนคนที่ไม่ได้ติดตามเรา
ค่ะ
inbox เข้ามาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
direct message เข้ามาบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ถึงขนาดในไลน์ของบริษัทก็มี
ค่ะ
ส่วนจะประมาณอะไรประมาณไหนจะมากจะน้อยเนี่ยมันมีมาตลอด
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาว่าช่วยคนอื่นบ้างเถอะมัวแต่ขายของหัดช่วยเหลือสังคมบ้าง
เออ
อะไรประมาณนี้นะครับก็ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยได้ติดตามเราจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่เราก็มองในแง่ที่เขาบอกว่าเออคงไม่รู้จักไม่ได้ติดตามเรา แต่ถ้าเขามาพูดก็น่าจะหวังดีแต่มันก็เหมือนว่า
ค่ะ ค่ะ
เริ่มที่จะลามไปเรื่อยๆคือเหมือนว่าขยายความแบบเดือดร้อนเริ่มที่จะมันมันหนักกว่าเดิมอ่ะจนทนไม่ไหวอะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เลยก็คงแบบว่ารู้สึกว่าต้องออกมาพูดบ้างแล้วนะฮะซึ่งตรงก็มันมานะมานาแบบมีมาสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใจก็คิดว่าเออช่วงวิกฤตตอนนี้มันก็เครียดกันนะทุกคนเครียดหมด
ค่ะ
การที่เข้ามาโพสต์ระบายหรือว่าด่าเราปล่อยผ่านได้เราก็ปล่อย
ค่ะ
แต่พอมันเจอหนักทุกวันทุกวันไงแม่โดนแบบนี้ทุกวันทุกวันคนเรามันก็เก็บกดเนาะเครียดเหมือนกันไม่ไหวฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องทำทำอะไรสักอย่างหนึ่งบอกคนเรามันต้องทำมาหากินนะบอกว่ามัวแต่ขายของไม่บอกว่าแม่มัวแต่ขายของไม่คิดออกไปช่วยเหลือคนอื่นมาเหรอโดนด่าทุกวันทุกวันทุกวันสมมุติ
ค่ะ ไม่ไม่เคยขายของ ไม่ใช่ฉันไม่เคยขายของฉันขายอย่างอื่น
ขายอะไร
กี
กีอะไร
เอาขายกี
หรอ
เออ
ผิดกฎหมายนะ
ไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด
ขายในพื้นที่สาธารณะ
ไม่กูไม่เคยขายที่พื้นที่สาธารณะ
แม่ขายในไหน
ขายออนไลน์
ว้าวชื่อโปรไฟล์ชื่อว่าอะไรชื่อโปรไฟล์
อะไรนะ ไม่บอกเดี๋ยวมึงไปซื้อกู
อุ้ย
กูจะอ้วก
โอ้ไม่ซื้อหรอกหนึ่งคนข้างในอ่ะ
เออเขาไม่ยุ่งกับกูหรอก
โดนจะลวงแบบพวก
ได้ข่าวว่าโอมโอมก็เคยขายนี่
ขายอะไร
ขายกีอ่ะ
ไม่เคย
เฮ้ยมีคนใช้บริการมาแล้ว
โหล
เขามาพูดข้างล่างเลย
เออ
รู้ไหมใคร
แม่หยุด
อืมพี่ปาน <laughs> เขาบอกโอม Channel V เลยอ่ะเขาเรียกโอมโอม Channel V อ่ะ
อืม
เธอยกขาเหรอ
ฮะ
Channel V อ่ะเออเขาบอกโอม Channel V เก่งมากพี่ปานบอกไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
พลาดพลาด
หมายถึงของใครพลาด
ของมึงอ่ะ
อ๋อไม่บอกพี่ปานเขาเป็นลุกเหรอ
พี่ปานเขาเป็นลุก
อ๋อ
โอ้ลุกขึ้นมานั่งอืมหัวเราะอะไรทำไมอ่ะ
ไม่อยากนึกสภาพ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็แค่ไม่อยากนึกเฉยๆ
ลุกขึ้นมานั่ง
เออ
เออ
อ่ะถ้าเขาลุกขึ้นมานั่งแล้วอมจะพลาดได้ไง
โอมพลาด
ทำอะไรไง
ของโอมไม่พูดดีกว่า
เออ
มันดูไม่ดีมันดูลามก
อ๋อมันดูแบบสกปรก
ดูทุเรศ
ดูทุเรศไป
เออนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วเนาะ
อ่ะ ขอบคุณนี่เลย
ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทเวนตี้ทู เอช วาย คุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะฮะ
ใช่จ้ะ เออ
มันแก้ปัญหาอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะฮะมันมีวิซีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยา
ครับ ถูกต้องครับแม่
พี่เต๋าอยากให้ทุกคนลองใช้นะคะมันใช้แค่เป็นหยด
ดีจริงเป็นดรอปเลย
วันหนึ่งเนี่ยใช้แค่ห้าหยดก็พอ
อ่า
แช่ตู้เย็นก็ได้หรือคุณจะไม่แช่ก็ได้นะฮะตัวนี้เนี่ยใครที่มีรอยดำเยอะๆรอยแดงใบหน้าไม่กระชับหรือมีริ้วรอยเนี่ยนะฮะใช้อย่างเป็นประจำนะฮะมันจะซึมเร็วมาก
ครับ อืม
ไม่เหนียว
ครับ
กล้าการันตีว่ามันไม่เหนียว
ครับ
แล้วก็คุณไม่ต้องทิ้งเครื่องสำอางเซตเก่าพอมันซึมแห้งเสร็จปั๊บเนี่ยคุณทาเซตเก่าต่อได้เลย
อ๋อ
มันเป็นเหมือนตัวบูสต์หน้าเรานะคะปกติเนี่ยถ้าขายในห้างเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเล็กกว่านี้ครึ่งครึ่งเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท
อืม
แต่ถ้านะฮะวันนี้เนี่ยคุณซื้อกับเราเนี่ยราคาที่เขาวางไว้จริงๆมันคือห้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
เราก็ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้มันคงไม่ไหว
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันเรามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะจัดให้เลยนะฮะหนึ่งขวดเดิมมันห้าร้อยเก้าสิบสามสิบ
ฮะ
มิลลิลิตร ตอนนี้ลดให้เหลือแค่สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ
ฮะ
อย่าลืมครับใครสนใจกับ ยี่สิบสอง เอช วาย รีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือว่า ไลน์ แอดนะครับพิมพ์ at sign ตามด้วย ยี่สิบสอง เอช วาย กับทางด้านของ ยี่สิบสอง เอช วาย Hyaluron with สี่ Plus นั่นเองนะครับ
ค่ะ อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าน้องโอมต้องไปขายต่อสวัสดีครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ